สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตะกรุดครับ ตะกรุดไม้เทวบุตร ซึ่งผมทำขึ้นมาเอง ประจุภายในจะมีไม้แย่ๆหรือไม้เทวบุตรนะ แล้วก็พันด้วยด้ายสายสิญจน์จากงานพุทธาภิเษกประจุอยู่ใน ปลอกทองเหลือง อ่า คุณสมบัตินะครับ เป็นโภคทรัพย์เมตตาบารมี มหาอำนาจแคล้วคลาด ไม้เทวบุตรนะครับ ไม้เทวบุตรนี่มีคุณสมบัติ ตามตำราทางเรา เขาบอกว่ามันเป็นโภคทรัพย์ แต่อีกบางตำราครับทางทางพี่น้องพี่น้องเพื่อนบ้านเรานะเขาบอกว่าไม้เทวบุตรนี้มีอำนาจข่มจิตข่มใจ สัตว์มีพิษอยู่ในรูในหลืบใดเราเอาไม้นี่แหย่เข้าไป มันจะหมอบสิ้นฤทธิ์นะครับ ไม่สู้เรานะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะตามตำราก็ว่ากันไป อาจจะถูกจะผิดก็ ไม่ว่ากัน อันนี้ครบครับ ลูกศิษย์ที่มาช่วยงานผมนะ ตามที่ผมสัญญาไว้ ผมทำให้ฟรีครับ ผมทำให้ฟรี ตะกรุดนี้ผ่านการพุทธาภิเษกปลุกเสกมาแล้ว แล้วก็ บูชาบวงสรวงบูชา บายสีเทพนะครับ ครูใหญ่ ก็ผ่านพิธีมาแล้ว ผมปลุกเสกเองประจุเองหนึ่งครั้ง รวมแล้วเป็นสามครั้งนะครับ นี่ ลูกศิษย์ที่ช่วยงานผมให้ครับ ให้ฟรีตามคำพูดนะครับ ที่เหลือที่เหลือนี่ผมจะปล่อยให้เช่าบูชา นะ ไม่แพงราคาบูชากันเองใครเมตตาครับคุณอยู่ได้ผมอยู่ได้ผมไม่เอาแพงมากนะ แล้วแต่สินน้ำใจใครสนใจก็ติดต่อมาได้หลังไมค์นะครับหลังไมค์